บอกข่าวว่าเราต้องพักนะคะ เดี๋ยวเตรียมแรงไว้ดูน้องนะคะ ระหว่างนี้ตรงไหนมีที่นั่งอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะนั่งกันก่อนเนี่ยเนี่ยค่ะนะ และ ซื้ออาหารแล้วนะคะ นั่งได้เลยค่ะ นั่งได้เลย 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 นั่งได้เลยนะคะพี่นัทค่ะ นะ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาน้องมาแล้วเดี๋ยวเราทำพิธีแล้ว เดี๋ยวขอยืนกันนะคะ แม่แม่วีลแชร์ก็ตามสบายเลยนะคะ ถ้าพี่เอมีพื้นที่กว้างนะคะ อนาคตพี่เอจะมีสำหรับวีลแชร์ไว้ให้ลานใหญ่เลยค่ะนะคะ เพราะว่า ขอบคุณนะคะ เพราะพี่เอรู้ว่าบางคนก็อาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้าง ถ้าเหนื่อยต้องพักผ่อนนะคะ เพราะวัยเราสองชั่วโมงนี้ก็เหนื่อยแล้ว จริงๆเวลานี้น่าจะเป็นเวลานอนของบางคน แต่ทุกคนรักน้องต้นข้าวก็ยังมาอยู่นะคะ นะ ขยับมาข้างหน้าก่อนก็ได้ค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยขยับตอนน้องต้นข้าวมาแล้วเริ่มพิธีอย่างเนี้ยนะคะ นะคะ ยังไงคะน้องขนมจีนเชิญหน่อยค่ะลูกค่ะ